อย่าให้มัน เป็นมานะ ธาตุขันธ์ที่อุปโลกใช้งานไม่ว่ากายหรือไม่ว่าจิต ทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นนะ เรียกว่าสิ่งชั่วคราวทั้งหมด รู้ก็ชั่วคราวเห็นก็ชั่วคราว ดังนั้นรู้อย่าถือรู้ รู้ก็ไม่ต้องยึดรู้ลูกเห็นก็อย่าถือเห็นเห็นก็ไม่ต้องยึดเห็น ลูกปโลกเห็นขึ้นชั่วคราวปโลกรู้ขึ้นชั่วคราว ถ้าว่าจับต้องรู้เห็นแบบไม่ถูกนะ จริงจังจึ้งจ้องต้องตั้งเหนียวแน่นเหนียวหนืดด้วยแล้วมันจะก่อเกิดเป็นมานะ มานะเนี่ย ก็คือกรรมเหนียวแน่นนั่นเอง มานะก็หมายถึงถือนั่นแหละลูก ถือไม่ยอมปล่อยถือไม่ยอมวางถือรู้ไม่รู้ถือเห็นไม่เห็น เหมือนคนที่ติดปัญญานั่นแหละถือตรงที่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรอย่างนั้นน่ะ วนเวียนอยู่แค่เข้าใจไม่เข้าใจ มันติดตัวคอยเข้าใจ แล้วก็ติดไอ้ความที่มันไม่เข้าใจอะไรเนี่ยนั่นน่ะ ชั่วคราวทั้งหมดทั้งสิ้นลูกให้แต่ปัญญาความคิดความเห็นความรู้สึกอารมณ์ทุกประเภทสัญญาความจำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะความจืดความจำเนี่ยชั่วคราวหมดนะ แต่นั้นก็ไม่ต้องคอยได้คอยเสียกับธาตุกับขันธ์ เราที่ไม่ใช่เราอะนะ เขาที่ไม่ใช่เขา ธาตุที่ไม่ใช่ธาตุขันธ์ที่ไม่ใช่ขันธ์จิตที่ไม่ใช่จิต มันเหมือนกับว่าทุกอย่างคือชั่วคราวทั้งหมด ถึงจะมีก็มีท่ามกลางความไม่มีทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นก็ท่ามกลางความไม่เป็น ปรากฏก็ปรากฏท่ามกลาง สิ่งที่ไม่ใช่การปรากฏเรียกว่าท่ามกลางว่างทุกสิ่งอย่าง แต่นั้นการใช้ธาตุขันธ์เนี่ยก็ต้องพึงระวังอย่าให้ก่อเกิดมานะกระทบกระทั่งดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนถ้าไม่งั้นก็จะเกิดการใช้วิบากกรรมต้องประจำขันธ์ ก็ต้องวนเวียนเกี่ยวเรื่องของทิฏฐิมานะอยู่ตลอดนะลูก อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะหมดอย่างนี้อย่างนั้นทุกที เมื่อไหร่จะหมดจิตประเภทอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะหมดสักที เพราะว่าที่มันไม่หมดจริงๆแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่หมดนะ มันใช้วิบากมันเรียกวิบากชั่วคราว ไม่แต่กรรมหรือสายกรรมจริตประเภทนี้ประเภทนั้นก็ตามทีนะ อย่าไปคิดว่าทำไมมันไม่หมดสักทีมันเป็นการใช้วิบากชั่วคราวมันนะทางจิตนะ ดังนั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยจะยึดหรือไม่ยึดมันก็ไม่ยึดอยู่แล้วในตัวมันเองเป็นพื้นฐานเลย เหมือนกับว่าการยึดนี้ของทุกธาตุทุกขันธ์เนี่ยมันเป็นการยึดชั่วคราวเรายึดพอได้ใช้งาน แต่ถ้ายึดแบบหลงแล้วก็มันก็จะหลงดันทุลังยึดไปเรื่อยๆนี่ว่าแบบหลง แต่แบบปลงแบบวางมันก็ชั่วคราวทั้งหมดนะลูกเหมือนกับมือเราที่จับของขึ้นมา ก็จับชั่วคราวจับแล้วก็ปล่อยไม่ใช่จับแล้วก็กำเหนียวแน่นอยู่เช่นนั้นตลอดเวลา ไม่ใช่ นั่นนะ การอุปโลกใช้งานใช้ธาตุใช้ขันธ์นี่ก็ชั่วคราวทั้งหมดแหละ ใช้แล้วก็แล้วไปแต่ระวังอย่างเดียวว่าอย่าเอาไปกระทบกับใคร อย่าเอาไปชนกับใครอย่าเอาไป ขัดแย้งกับอะไร อย่าเอาไปเปรียบกับอะไรๆนะ ไม่ต้องไปเหลื่อมล้ำกับอะไรๆทั้งหมดทั้งสิ้น มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งสมมติทั้งหมดสิ่งอุปโลกทั้งหมด เราก็เราไม่จริงเขาก็เขาไม่จริงถ้าเขาจริงเมื่อไหร่เป็นควายทันที เขาควายเขาวัว เขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้เขาก็เขาไม่จริงเขาก็ชั่วคราวเราก็เราไม่จริงเราก็ชั่วคราว แต่ถ้ารู้สึกว่าเราจริงๆเขาจริงๆขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นก็ควายทันที ถ้าไม่รู้จักควายก็เรียกว่ากระบือก็ได้นะกระบือ รู้ก็เหมือนกันแล้วก็รู้ไม่จริง รู้ก็อุปโลกขึ้นชั่วคราว <coughs> จะรู้ไม่รู้ก็ของชั่วคราวทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดคิดว่ารู้จริงๆขึ้นมาจริงในรู้ขึ้นมาเมื่อไรก็หลงรู้ทันที เรียกว่าอวิชชาหลงรู้ทันทีเราหลง แม้แต่รู้จริงก็ยังไม่จริงเลยลูก แล้วนับภาษาอะไรกับรู้ไม่จริงก็ยิ่งไม่จริงใหญ่ ขนาดรู้จริงก็ยังไม่ใช่ของจริง สิ่งชั่วคราวทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนับภาษาอะไรก็รู้ไม่จริงก็ยิ่งไม่จริงใหญ่ แต่ถ้ายังหลง ดันทุลังรู้จริงรู้จริง แต่คิดว่ารู้จริงนะแล้วก็ดันทุลังว่ารู้จริงรู้จริง ไม่ใช่รู้ไม่จริงนะรู้จริงก็หลงจริง ถ้ามัวแต่ไปปากปั๊มว่ารู้จริงอยู่แล้วเราก็มันก็หลงรู้นั่นเองลูก แต่นั้นรู้จริงก็ยังไม่จริงเลยนะก็ยังเป็นสิ่งชั่วคราวแล้วนับภาษาอะไรก็รู้ที่มันไม่จริง แต่นั้นจะรู้จริงหรือรู้ไม่จริงก็ไม่ต้องเอาเป็นประมาณทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่า ไม่ใช่ตัวตนเป็นผู้รู้ รู้ที่อุปโลกใช้งานนั้นน่ะมันไม่ใช่เขารู้จริงแล้วไม่ใช่ว่าเรารู้จริง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้หรือว่าเราไม่รู้หรือเรารู้หรือเขารู้มันไม่ใช่ทั้งหมด ทุกลักษณะสถานการณ์อยู่ในฐานะของการอุปโลกใช้เท่านั้นเองลูกไม่ใช่อะไรเลย แค่อุปโลกใช้สมมุติใช้ทั้งนั้นเลยสมมุติก็ไม่ใช่ของจริงอ่ะ อุปโลกก็ชั่วคราว เหมือนกับละครอ่ะมันไม่มีความเป็นของจริงในตัวมันเองอยู่แล้วก็สมมติทั้งหมดอ่ะใครจะเป็นอะไรก็สมมติทั้งนั้นแหละ สมมติ แม้แต่ความเข้าใจก็เหมือนกันก็ไปยังเป็นเพียงสิ่งอุปโลกสิ่งสมมติขึ้นทางจิตทางทิฏฐิทางญาณทัศนะ มันไม่มีเราเข้าใจจริงๆหรือเขาเข้าใจจริงๆหรอกโลก มันไม่มีเราเป็นผู้ไม่เข้าใจหรือมันไม่มีเขาเป็นผู้เข้าใจจริงๆหรอกไม่เข้าใจจริงๆหรอกมันของชั่วคราวหมดล่ะ เราก็ไม่จริงเขาก็ไม่จริง สิ่งอุปโลกดังนั้นทุกอย่างมันบนพื้นฐานของ ว่างเหมือนกันหมดเรียกว่าสุญญตา ไม่มีความหมายด้วยความเป็นอะไร ในอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ดินก็ไม่ใช่ดินน้ำก็ไม่ใช่น้ำลมก็ไม่ใช่ลมไฟก็ไม่ใช่ไฟ แม้แต่สรรพสัตว์เองก็ไม่ใช่ความเป็นสรรพสัตว์จริงๆหรอกมันแค่อุปโลกบัญญัติขึ้นแค่สมมติขึ้น ถ้าเราไม่ไปบอกว่ามันเป็นอะไรมันก็ไม่มีความหมายของความเป็นอะไรเลย อันนี้ก็ว่าเอาเท่านั้นแหละพูดเอาเท่านั้นคิดกันเอาบัญญัติกันเอาอุปโลกเอาเท่านั้นนั่นเป็นนั่น แต่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นอะไรจริงๆหรอกลูกไม่มี มันแค่อุปโลกขึ้นบัญญัติขึ้น คนก็ไม่ใช่คนจริงสัตว์ก็ไม่ใช่สัตว์จริง สรรพสิ่งทั้งหลาย มันเป็นเพียงแค่สมมุติบัญญัติ ความหมายด้วยความเป็นในตัวมันเองจริงๆมันไม่มีอยู่ก่อนแล้ว นะ แต่นั้นมันก็แค่อุปโลกแค่สมมุติ อย่าใช้สร้างกรรมเท่านั้นเอง อย่าใช้ไปในทางทะเลาะเบาะแว้งอย่าใช้ไปในทางกระทบกระทั่ง อย่าใช้ไปในทางเบียดเบียน อย่าใช้ไปในทางที่เอารัดเอาเปรียบหรือว่าเอาแพ้เอาชนะ ธาตุขันธ์นี้ให้อุปโลกใช้ได้ก็คือเกื้อกูลสงเคราะห์โปรดสรรพสัตว์ อย่าให้นอกเหนือไปจากนั้นถ้านอกเหนือไปจากนั้นจะกลายเป็นกรรมพาวิบัติ พาวิกฤต จะทำให้มันวิกฤต ในธาตุในขันธ์ในจิตที่อุปโลกขึ้นนั่นแหละ ให้อุปโลกใช้โปรดสัตว์เท่านั้น เกื้อกูล ห้ามเอาไปใช้แข่งดีแข่งเด่นแข่งขันประกวดประชัน ทะเลาะเบาะแว้งทำลายเบียดเบียน แม้ในหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะรู้หนึ่งขณะเห็นหนึ่งขณะสัญญาที่อุปโลกขึ้นใช้งาน อย่าใช้เบียดเบียนอย่าใช้กระทบกระทั่งกระเทือนอย่าใช้ทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าจะใช้เมตตาไปแล้วไม่เป็นไรโปรดสัตว์ถ้าจะใช้ ตื่นไปสว่างสวัยไป ไม่เป็นไรโปรดสัตว์ ใช้มันเกื้อกูล แต่นั้นอย่าใช้ธาตุขันธ์แบบผิดๆใช้เพื่อมุ่งเอารัดเอาเปรียบต่อสิ่งใดๆใช้เพื่อตักตวงผลประโยชน์ ส่งเสริมความโลภในใจ ผิดทั้งหมด มันไม่มีความหมายด้วยความเป็นอะไรในตัวมันเองอยู่แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นทุกธรรมชาติธาตุทั้งหลาย เพียงแต่ว่าไปหลงบัญญัติหลงอุปโลกหลงสมมุติเกินไปมันไม่ได้ใช้สมมุติในฐานะสมมุติ ไม่ได้ใช้อุปโลกในฐานะอุปโลก ชั่วคราวนะ มันไม่ได้เป็นจริงๆนะคนก็ไม่ใช่คนจริงๆสัตว์ก็ไม่ใช่สัตว์จริงๆนะ มันเป็นเพียงความหมายอุปโลกเท่านั้น บัญญัติอุปโลกเท่านั้นเอง เขาเรียกว่าบัญญัติปรุงแต่ง บัญญัติที่สมมติขึ้น แต่เรื่องเดิมแท้มันไม่มีความหมายอยู่แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยความเป็นอะไร ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี อย่ามัวแต่ตอกย้ำคิดว่าดีคิดว่าไม่ดี มันจะกลายเป็นความหลงทันที อย่ามัวแต่ตอกย้ำคิดว่าใช่ไม่ใช่ มันเป็นบัญญัติในใจที่สมมติขึ้นอุปโลกขึ้นเท่านั้นเอง อย่ามัวแต่ไปย้ำ เป็นนั่นเป็นนี่จริงๆมันจะหลงเลยเรียกเป็นความหลงทันที อย่าคิดว่ามันจริงมันไม่จริง อย่าไปย้ำอย่าไปยึด มันไม่ใช่ตรงที่จริงและไม่จริง โดยความหมายว่าจริงและไม่จริงก็เป็นเพียงบัญญัติสมมติบัญญัติอุปโลกขึ้น คิดขึ้นเองรู้สึกขึ้นเอง ตีความขึ้นเองก็ชั่วคราว ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่มีความหมายอย่างนั้นอยู่แล้วเหมือนกันหมด จริงก็ไม่มีความหมายของคำว่าจริงอยู่แล้วไม่จริงก็ไม่มีความหมายของคำว่าไม่จริงอยู่แล้วเรื่องมันเป็นเพียงแค่บัญญัติดังนั้นอย่ามัวแต่หลงใช้บัญญัติซะจนหลงจริงจัง แล้วมันจะไม่ทะเลาะกัน มันจะไม่ขัดแย้งกัน ธาตุบริสุทธิ์กับธาตุบริสุทธิ์เหมือนกันหมด อย่ามัวแต่คิดว่ามันใช่ไม่ใช่อะไรอยู่ มันไม่มีความหมายของคำว่าใช่ไม่ใช่อยู่แล้วเนี่ยลูกเนี่ย ใช่มันก็ไม่ได้มีความหมายของความว่าใช่อยู่แล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีความหมายของความที่มันไม่ใช่ มันไม่มีความหมายอยู่ก่อนแล้วเรียกว่า no ที่มันไม่อยู่แล้วไม่แบบไหนไม่อย่างไรอยู่แล้วนั่นเอง นั่นแหละ ในขณะดินมันก็ไม่ได้ว่าตัวมันเองว่ามันเป็นดินน้ำมันก็ไม่ได้ว่าตัวมันเองเป็นน้ำแต่ประการใด นี่มันเป็นโลกบัญญัติโลกสมมติที่อุปโลกขึ้นชั่วครู่ชั่วคราวในความเห็นความหมายแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆไม่ใช่อย่างนี้จริงๆ ไม่มีผู้ติดไม่มีผู้หลุดของจริง ถ้ายังคิดว่าตัวเองติดมันก็ยังหลงอยู่ก็หลงคิดตอกย้ำไม่ใช่แค่ไม่เข้าใจว่าแค่สมมุตินะ แต่คิดว่าตัวเองหลุดพ้นมันก็ยังเป็นความหลงในความคิดอยู่มันไม่มีผู้ติดผู้หลุดของจริง มันมีแต่ภาวะอุปโลกสัญญาอุปโลกความคิดอุปโลกรู้เห็นอุปโลกขึ้นชั่วคราว สมมติขึ้นชั่วคราวทั้งหมด มันเป็นเพียงแค่สถานภาพแห่งการสมมติและการอุปโลกใช้ธาตุขันธ์จิตวิญญาณ มันไม่ได้มีความเป็นจริงๆไม่ได้มีความหมายจริงๆอย่างที่สมมติหรอก ว่าทุกสิ่งอย่างมันปราศจากความหมายในสภาพของมันอยู่เองแล้วหมด ไม่มีความหมายอะไร ของความเป็นคนดีคนไม่ดีของความเป็นคนผู้ตกต่ำหรือผู้ประเสริฐเลิศเลออะไรมันไม่มีความหมายหรอก อันนั้นมันเป็นสัญญาหรือความนึกคิดปรุงแต่งที่อุปโลกขึ้นบัญญัติขึ้น ไม่ใช่ของจริง ดีก็ไม่จริงไม่ดีก็ไม่จริงเรียกว่าธาตุทุกธาตุอนิจจังเหมือนกันหมด ทุกอย่างอนิจจังเหมือนกันหมดละ เรียกว่าชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว แต่นั้นสิ่งที่ชั่วคราวนี้ก็อย่าไปหลงชั่วกับมัน ก็เลยอย่าไปหลงชั่วคราวนั่นแหละ ก็ท่ามกลางแบบไม่อะไรกับอะไรใช้สมมติบัญญัติใช้อุปโลกธาตุอุปโลกขันธ์แต่พอดี เป็นไปในลักษณะของการเกื้อกูลสงเคราะห์โลกธาตุที่ยังลุ่มหลงมัวเมา ใช้ธาตุใจขันธ์ที่เป็นไปเพื่อการคลี่คลายจุดประกายแสงสว่างขึ้นในการเรื่องการปลงการวางการปล่อย จากความหลงยึดติดทั้งหลายแก่โลกธาตุสังสารวัฏที่เขายังหลงอยู่เท่านั้น ให้ใช้ได้แค่นั้น ถ้านอกเหนือไปจากนั้นเราจะก่อเกิดกรรม ถ้าหลงใช้ธาตุใช้ขันธ์เพื่อการอยู่การยึดแล้วจะเกิดก่อกรรมตลอด อย่าเป็นปัญหาต่อสังสารวัฏ แต่นั้นการอุปโลกใช้ธาตุใช้ขันธ์ในโลกธาตุสังสารวัฏนี้มันจะได้แค่ใช้เกื้อกูลใช้โปรดสรรพสัตว์เท่านั้น ไม่ใช่ใช้ไปทะเลาะกันเบียดเบียนกัน แข่งดีแข่งเด่นกัน หรือว่าเอารัดเอาเปรียบกัน หรือเพื่อยกหูชูหาง หรือเพื่อ ความยึดความติดหลงสำคัญตัวสำคัญตนไม่ใช่ทั้งหมด อาศัยชั่วคราว ทุกอย่างในฐานะอุปโลกในฐานะสมมติทั้งหมดทั้งสิ้น ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็เหมือนกันมันไม่ใช่ของจริง ไม่ว่าจะยศช้างยศม้ายศควายยศกระบือ หรือยศคนยศพระ ก็ของอุปโลกของสมมติชั่วคราว ไม่ใช่สิ่งที่จะหลงไหล แต่ถ้าไปหลงไหลแล้วจะได้เป็นเวรเป็นกรรมวนเวียนอยู่กับสิ่งสมมติอีกยาวนาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุกข์ไปเสียเปล่าๆก่อเกิด วิกฤตกับโลกธาตุสังสารวัฏเพราะความหลง ของทุกๆความหลงเนี่ย แต่นั้นทุกอย่างมันไม่ใช่ของจริงในตัวมันเอง อนิจจังตลอดเวลา มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนี้จริงๆเรียกว่าสิ่งชั่วคราวทั้งหมดทั้งสิ้น แต่นั้นก็โดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วไปไม่ใช่คอยติดไม่ใช่คอยหลุด แต่นั้นก็โดยที่ไม่อยู่แล้วไปไม่ใช่ผู้รู้ผู้ไม่รู้ แต่นั้นก็โดยที่ไม่อยู่แล้วไป ไม่ใช่ผู้พ้นหรือผู้ไม่พ้น ก็โดยสุญญตาอยู่แล้วไปไม่มีความหมาย ไม่ใช่ผู้นิพพานหรือผู้ไม่นิพพาน ก็โดยเนื้อหาดั้งเดิมอยู่แล้วไปไม่ใช่ความเป็นสรรพสัตว์หรือความเป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่มีความหมายของความเป็นอะไรอยู่แล้วแต่นั้นอย่าดันทุรังเรื่องการตอกย้ำความเห็นความหมาย บอกแล้วว่าให้ใช้มันแต่พอดีความเห็นความหมายทั้งหลายใช้ในทางสว่าง อย่าไปใช้เพื่อให้เกิดความหลงสำคัญในความเห็นความหมายและความยึดติด สติสมาธิปัญญาก็ไม่ใช่ของจริงของอุปโลกขึ้น แต่ถ้าหลงตั้งเอาแล้วหลงอุปโลกหลงสมมุติแล้วมันจะเป็นความหลงที่ยาวนานในสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญา และในธรรมทั้งหลาย การอุปโลกสติขึ้นการอุปโลกสมาธิขึ้นการอุปโลกตบะฌานญาณขึ้นการอุปโลกปัญญาขึ้นมันเป็นของชั่วคราว ของสมมติไม่ใช่ของจริง แต่ถ้าหลงจะเอาจะเป็นจะมีกับมันจริงๆมันจะกลายเป็นความหลงทันทีและนั่นแหละคือจะกลายเป็นตัวปัญหาสำหรับสังสารวัฏ ที่มันเกิดมาจากธรรมชาติดั้งเดิมแท้หรือว่าความเป็นดั้งเดิมแท้แห่งธรรมชาติที่มัน ไม่มีความหมายด้วยความเป็นอะไร แต่มันนิพพานที่แท้จริงไม่มีผู้นิพพาน หลุดพ้นที่แท้จริงไม่มีผู้หลุด บรรลุที่แท้จริงไม่มีผู้บรรลุ จบกิจที่แท้จริงไม่มีผู้จบกิจ แต่นั้นในความหมายว่าเป็นผู้บรรลุหรือเป็นผู้จบกิจเป็นผู้ที่นิพพานนั้นมันเป็นเพียงแค่บัญญัติอุปโลกสมมุติ เป็นความหมายในเชิงสมมุติเป็นความหมายในเชิงอุปโลก ซึ่งมันไม่มีความเป็นจริงในสิ่งนั้น มันไม่ได้มีเราจริงๆในเรามันไม่ได้มีเขาจริงๆในเขา แต่นั้นก็ให้หมดความหลงดันทุลังที่จะติดที่จะหลุด หมดความหลงดันทุลังที่จะนิพพานหรือไม่นิพพาน ให้หมดความหลงเลยเลิกหลงเลย ดันทุลังที่จะพ้นไม่พ้นอะไรให้เลิกหลงหยุดหลงเลย ที่จะบรรลุไม่บรรลุอะไรให้หยุดหลงเลิกหลงเลย เพราะมันไม่มีผู้บรรลุของจริงไม่มีผู้หลุดของจริงไม่มีผู้นิพพานของจริง มันไม่มีความหมายอยู่แล้วนะเรียกว่านิพพานอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าไปหลงอยู่แค่ความหมาย หลงตีความหลงประโลกความคิดขึ้นในใจหลงประโลกความเห็นขึ้นในใจหลงสมมติความ หมายความเห็นขึ้นในจิตในใจ มันอยู่แค่นั้นแหละคือความหลง ดังนั้นมันไม่ใช่การได้การเสียในโลกหรือในธรรมอยู่แล้วลูก ที่คิดว่าได้มันก็เป็นความหลงที่คิดว่าเสียก็เป็นความหลง เสียตัวในธรรมได้ตัวในธรรมมันเป็นความหลงทั้งหมด ที่คิดว่าตัวเองเสื่อมจากธรรมหรือตัวเองมีธรรมตัวเองได้ธรรมมันเป็นความหลงทั้งหมดแล้วหลงคิด จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรที่จะไปได้ไปเสียในธรรมไปเสื่อมในธรรมไปได้ในธรรมอะไรไม่มีทั้งหมดทั้งสิ้น เรื่องทุกอย่างอนิจจังอยู่แล้วอนัตตาอยู่แล้วสุญญตาอยู่แล้ว ปราศจากความหมายด้วยความเป็นอะไรๆอยู่แล้วลูกอันนี้ไปหลงอยู่แค่ความเห็นความหมาย คิดว่าเจริญในธรรมคิดว่าเสื่อมในธรรม มันเป็นความคิดที่ถูกประโลกขึ้นสมมติขึ้น เป็นความหมายที่ถูกประโลกขึ้นในจิตอย่างนั้นอย่างนี้เราของชั่วคราวไม่ใช่ของจริง ก็บอกแล้วว่าจริงก็ยังไม่ใช่ของจริงแล้วนะภาษาอะไรที่มันไม่จริงแล้วมันจะจริงยังไง แต่นั้นก็ไม่ใช่ตรงที่จริงหรือไม่จริงเรื่องหมดหลง ฉะนั้นก็เหลือปัจจุบันที่อุปโลกใช้ธาตุขันธ์ให้มันเป็นท่านแหละ ไม่ใช่ไปใช้ธาตุขันธ์เพื่อมุ่งมั่นตั้งเอาอะไรไม่ว่าโลกหรือธรรม ไม่ใช่ไปหลงใช้ธาตุขันธ์เพื่อเอาอะไรไม่ว่าโลกหรือธรรมใช้ธาตุขันธ์ให้มันเป็นประโยชน์ต่อการโปรดสัตว์จริงๆเท่านั้นแหละ พาหยุดหลงนั่นแหละ โปรดสัตว์ สะท้อนถึงการยุติหลงเลิกหลงนั่นแหละโปรดสัตว์ลูก เรียกว่าจบให้กับสรรพสัตว์ เมื่อไปหลงตั้งเอาแล้วมันกระทั่งสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญามันก็ผิดทันที ผิดทันทีเลยตั้งแต่เริ่มเลย หลง หลงทันที หลงเอา หลงทันที แต่นั้นธาตุขันธ์นี้ให้อุปโลกใช้ได้มันเป็นประโยชน์เท่านั้นเอง ไม่ใช่เพื่ออุปโลกเพื่อเอาอุปโลก อุปโลกกายเพื่อเอากายอุปโลกจิตเพื่อเอาจิตไม่ใช่อุปโลกรู้เพื่อเอารู้ไม่ใช่อุปโลกเห็นเพื่อเอาเห็นไม่ใช่ อุปโลกนึกอุปโลกคิด เพื่อเอานึกเอาคิดก็ไม่ใช่อุปโลกปัญญาเพื่อเอาปัญญาก็ไม่ใช่ ดังนั้นในทัศนคติที่มุ่งเอาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าทางโลกทางธรรมทั้งหลายเนี่ยมันหลงหมด หลงทั้งหมดเป็นความหลงทั้งหมด หรือว่าไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเพื่อใช้เกื้อกูล แต่เพื่อเอาอุปโลกเพื่อเอาอุปโลกมันหลงทั้งหมด หลงทั้งนั้น ก็ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไร สว่างไปคลี่คลายไปจากความหลงทั้งหลายเป็นแบบอย่าง แบบที่มันไม่มีแบบ นะ ก็โดยที่ไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วไปโดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วไป โดยที่ไม่แบกไม่วางอยู่แล้วนะไป โดยที่ไม่นิพพานหรือไม่นิพพานอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องมาคอยนิพพานหรือไม่นิพพานแบบไหนอีกอยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยไป แล้วไม่ต้องมาคิดว่าจะต้องดีไม่ดีแบบไหนอีกสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์แบบไหนอีกในธรรมเนี่ยอยู่ ไม่อยู่แล้วเนี่ยไป ก็โดยที่ไม่อยู่แล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ตรงที่บริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์อยู่แล้วนั่นแหละ เนี่ยจะลืมตาหลับตาเปิดอายตนะแบบไหน ก็แบบไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วเนี่ยไป แบบที่ไม่ต้องคอยแบกไม่ต้องคอยวางอยู่แล้วเนี่ยไป คือไม่ต้องหลง ไม่ต้องพยายามที่จะต้องสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แบบไหนบริบูรณ์ไม่บริบูรณ์แบบไหนสำเร็จไม่สำเร็จแบบไหนไม่ต้องทั้งหมดเลย ไม่ต้องหลง อย่าไปหลงต้องอย่าไปหลงต้องบริบูรณ์ไม่บริบูรณ์อะไรสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรอย่าไปหลงต้อง ไม่ต้องหลง สำหรับผู้ที่ เรียกว่าไม่หลงอยู่แล้วเนี่ยที่ไม่หลงอยู่แล้วเนี่ยสว่างไสวปรากฏบ้างอะไรบ้างก็ดำริอุปโลกดำริไปในสรรพสิ่ง ก็คลี่คลายช่วยกันไปเอง ไอ้ที่ไม่หลงอยู่แล้วเนี่ย เอาแค่สมมติดำริอุปโลกอนุภาพไปในสรรพสิ่งดำริไป โดยความไม่หลงก็ จะอเนกอนันต์ไปในสรรพสิ่งเอง จะไปช่วยคลี่คลาย โมหะความหลง ลดวิกฤตความทุกข์เร่าร้อนให้กับสรรพสิ่งสรรพชีวิตจิตวิญญาณไปเองแค่ดำริไป เดี๋ยวอุปโลกแม้แต่การโปรดสรรพสัตว์ก็สมมติธาตุขันธ์ขึ้นอุปโลกธาตุขันธ์ขึ้น อุปโลกดำริขึ้น เป็นสื่อ เชื่อมโยงในการโปรดนั่นเอง แม้แต่การโปรด สรรพสัตว์ก็ยังเป็นเพียงการสมมติธาตุขันธ์อุปโลกธาตุขันธ์ขึ้นอุปโลกนุภาพขึ้นนะ ทุกอย่างไม่มีอะไรจริงจริงๆอยู่แล้วทั้งหมดทั้งสิ้น เอา โส โส โส